ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้าน ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง เจ้ากัด กันนะครับ กด AFK ตอนไหนนี่ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ จุดๆๆนะ วันนี้เราจะมาเล่น แบบ เบ็ดเราจะมาเล่น skill วันนี้ ไม่ skill เอลซ่า <laughs> skill เอลซ่าดีกว่า หรือเอาบาเรียดี เอาบาเรียหรืออันนี้ดี จำจีมะเขือเปาะแปะกระท้อหน้าแว่นพายเรืออกแอดอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่านั้น เอากระจกที่ไหนมาส่อง
เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นบ้านยึดของกลางเป็นปืน2กระบอก ปืนลูกซองยาวดัดแปลง1กระบอก อาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์1กระบอก กระสุนปืนลูกซอง4
เยี่ยม เยี่ยม มอง
กระสุนปลอกกระสุนตกอยู่ด้วยนะคะที่หน้ารถ
นก ขุน ทอง
คือก่อนหน้านี้ค่ะชุดปฏิบัติการ
ร้อง จุย
ตำรวจภูธรภาค2มาปิดล้อมที่บ้านเพราะว่าสืบทราบมาว่า
เอ้าลืมใส่ skill เอา skill เบอร์รีนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่
skill นี้โคตรจะคักเลยโคตรจะเกรียนเนียงหง
ยิงปืนลูกซอง
เกรียนเนียนหงคงเทียนขี เรามี win อยู่11นะทุกคนนี่ win อยู่11แล้วเข้าไป100กว่า ไม่น่าร้อยกว่า
จราจรถนนตรงนั้นเลยรถติดยาว3-4
101
กิโล
101
สุดท้ายเจรจาจนเสือ
101
มอบตัวใช้เวลา
เมื่อไหร่จะถึงเวลาแข่ง
คุณผู้ชมคะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเวลาแข่งดี
เขาก็ยอมพูด
เมื่อไหร่จะถึงเวลาแข่ง
ยังไงรู้ไหมคะไม่รู้เลยว่าตัวเองมีหมายจับมาก่อน ไม่เคยฆ่า
เหลือสองคนสุดท้ายใครจะต้อง
ตำรวจบุกมาเนี่ย
เป็น คนต่อไป
ใช่ไหมที่ไม่ออก
ก็คือคนที่เราดูนั่นแหละ
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ ไม่รู้ใครมาเลยยิงสวนออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวจะหาว่ายิงผมหลับอยู่
แล้วไม่รู้ใครมาเลยยิงมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเหรอคะ ยิงสวนออกมานัดหนึ่งบอกไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มเกมนี้โอ้ยรอเป็นชาติหนึ่งแล้ว เริ่มเกมสักที skill นี้เวลากดใช้ skill มันก็จะ warp ไปหาคนอื่นที่ใกล้ๆไกลๆก็ไม่รู้ มันจะดีเลยไปสุ่มหาคนใกล้ๆไกลๆอย่างบอลมาหาเราแล้วเรากดแล้วไม่ทันแล้วก็กด skill นี้ แล้วเราจะ warp ไปที่อื่นถ้าบอลมาติด ที่ตัวเราเราก็ยังมีเวลา อยู่นะ ไม่ค้างอ่ะ โดน skill ตัวเองอ่ะ อุ๊ยค้าง โคตรค้างเลยอ่ะ ค้าง เดี๋ยวเราจะปั่นหนึ่งทีนะ กลัวกลัวกลัว เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มี โอเคงั้นก็แพ้ครั้งที่สองแล้ว เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีตอนเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งเลย นะครับ ก็ตัดมาอีกทีแล้วครับเราก็มาเลือก skill นี้
ที่นครราชสีมานะครับท่านผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
มันเหมือนโดนจักรพรรดินี warp อะ
บอกว่าที่ดินที่อยู่กันเนี่ยแถวบ้านเนี่ยนะฮะมันเป็นที่หลวง
เหมือนแสงสีฟ้ามันกำลังจะ warp มา ก็คือเหมือนจักรพรรดินีอะ
ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเมียของทหาร
แต่เราไม่มีจักรพรรดินี
มาเก็บค่าเช่า
เพราะมันต้องเติม
บอกต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาแล้วขู่บังคับว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ให้อยู่ฮะ
ขี้เกียจเติมไม่ต้องเติมก็เล่นได้ เจ็บคอ คนจนตาย ทุกคนทำไมเราไม่มีที่อย่างเงี้ยเราอยู่อยากอยู่ในที่มืดอะ <laughs> อยากอยู่ในที่มืด
นี่ มารื้อรั้วด้วยนะฮะอันนี้เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นเมียทหารนะตามคำกล่าวอ้างของทางเจ้าของคลิปนะเจ้าของคลิปนะครับ
ปูด ปูด
เหตุการณ์นี้นะฮะคู่กรณีของ
ปูด ถ้าเอาบาเรียมาน่าจะดีกว่านะเพราะบาเรียก็คือ
ผู้ร้องเรียนเนี่ย เจ้าของคลิปเขาบอกเป็นเมียทหารพาคนมารื้อสังกะสีรั้วบ้าน
โหดที่สุดใน skill ของเรา
ซึ่งเป็นบ้านพักของเธอ อยู่ในหมู่บ้านหัวถนนตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ฉันรับได้ฉันรับได้ ฉันรับเองฉันรับเอง
โดยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดิน
ฉันรับเองฉันรับเอง
ก็ให้สามีที่เป็นทหารเนี่ยพาคนมารื้อรั้ว
10 9 8 7 6 5 4 3 2
แล้วล็อกประตูบ้านด้วยไม่ให้เธอเข้าบ้าน สุดท้ายเพื่อนบ้าน
เอ้า เอ้า เอ้า
แล้วก็ตำรวจสภ.
ทำไมอยู่ที่เดิมอ่ะ
เมืองนครราชสีมาเนี่ย
ทุกคนทำไมเราอยู่ที่เดิม
ก็ต้องมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ย
เดี๋ยวเราคิดไปเอง เดี๋ยวเราคิดไปเองอ่ะทุกคนหรือเราคิดไปเอง เราคิดไปเองอ่ะเมื่อกี้เราโดนมา เราโดนมาเราไม่ได้ใช้ skill สายฟ้านั้นเลยอ่ะเราไม่มี skill สายฟ้านั้นเลยอ่ะ มันเป็นคนฆ่าฉัน ฉันมีดับเตียงอยู่หนึ่งอันอุ๊ย ไม่ต้องพูดถึง นี่เราสมได้แต่ดาบนี้ไม่ต้องพูด
นี่ตำรวจมาเลยนะฮะ มีเสียงบอกอะไรไม่ต้องเซ้งเซ้งไม่เซ้งนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยเข็งเข็งขังขังขังเข็งขังของของของเข็งขัง
เราก็เลยไปคุยกับฝ่ายผู้ร้องเรียนนะฮะฝ่ายเจ้าของคลิปนะครับ
ขังกระเด้งกระดง
ก็คือป้าอำนวย
กระถุงขงขา
นี่ป้าอำนวยนะฮะ
เวลาถูก
แกบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่หลวงนะ
เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ดินของหน่วยงานไหน
ไปหาใครไปหาตัวเองโดน skill ตัวเอง
เมื่อ6 ปีก่อนเนี่ยป้าอำนวยกับชาวบ้านก็เข้ามาสร้างบ้าน
โดน skill ตัวเองอ่ะ
มานี่ล้อมรั้วสังกะสีอยู่กันแถวเนี้ย
อ้าฮ่าฮ่าฮ่าน่าตลกจริงๆ
อยู่กัน10ครอบครัว
ตาย
ทีนี้มีครอบครัว
แบบคนนี้ไม่ตายแต่คนอื่นตาย
อยู่ครอบครัวหนึ่งที่มีปัญหานะ
วันนี้เราจะได้เมื่อยปากก็วันนี้แล้ว
เพราะว่าครอบครัวอื่นเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เป็นเด็กอ่ะ
นี่เห็นไหมแต่ว่า เธอบอกป้าอำนวยบอกบ้านป้าหลังเดียว
อ้าอุย
ที่มีปัญหากับคนที่มารื้อรั้ว
ตุยด้วย
ค่ะ
คนคนนั้นเนี่ย เธออ้างว่าเป็นเมียทหารนะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าของที่
ถ้าบอลแดงก็จะกาบาด้วยเลย
ต้องให้เธอเนี่ยจ่ายเงินให้ 30,000 บาทเป็นค่าเซ้งที่ดิน
เราจะกลางบาเลนเลยถ้าบอลมาเพราะมันอะ
ซึ่งไอ้เงิน 30,000 บาทค่าเซ้งที่ดินเคยจ่ายไปแล้ว
พุ่งแรงมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นคิดว่าเป็นเจ้าของที่จริงๆแต่พอมาสร้างที่พักเนี่ยฮะ
สมน่ะ
ล้อมรั้วสังกะสีอะไรพวกนี้เนี่ย
ตามคนอื่นดีนัก
กลายเป็นว่าถูกกลั่นแกล้งตลอดล่าสุดก็มาอ้างว่าไม่พอใจที่เพื่อนของป้าเนี่ยไปขับรถจอดหน้าบ้านเขาจนเกิดเหตุการณ์ที่มานี่ฮะมารื้อรั้วสังกะสีของที่บ้านป้าแล้วก็มาล็อกกุญแจจนเข้าบ้านไม่ได้
บอลอยู่นี่หรือว่าบอลอยู่นู่น
ต้องหนีไปนอนอยู่กระท่อม
ตายได้ไง ไม่อยากเลยอะผมน่าแต่ไม่นานเพราะเราเล่นนานเราเล่นมานานด้วยครับ ปัญหาครั้งไม่ใช่เรื่องกับเราเดี๋ยวเราเล่นไปเลย หลายนาทีหลาย วันนี้เราก็เล่นยาวๆจนถึง วันนี้เราจะเล่น 25 นาทีแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านมา 7 นาที 24 วินะ โอ้ยน่าเบื่อไม่มีอะไรทำ
ส่วนบ้านหลังนั้นนะฮะที่ป้าแกบอกว่าเป็นเมียทหารนะ
อยากไปเล่นสวนสัตว์
ก็อยู่ห่างจากบ้านป้าไป 300เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก็ไม่มีคนคุย
เราก็ไปดูที่บ้านแล้วนะ
มันก็มีคนคุยแหละแต่
บ้านปิดนะฮะ
ชอบพูดคำหยาบขนาด
คุณอยากจะชี้แจงอะไรก็บอกได้นะ
ชอบพูดคำหยาบ
คือหลังนี้เขาก็เป็นบ้านของเขาถูกต้องนะก็ไม่ได้ไปอยู่
ก็ไม่อยากให้เขาไปชมเขา
สร้างบ้านแล้วก็ล้อมรั้วสังกะสีอะไรเหมือนที่ป้าอำนวยอยู่กัน10 ครอบครัว แต่ป้าแกบอก แกโดนอยู่หลังเดียว
เบง เบง
คำถามคือเอาแล้วตรงนั้นมันที่ใคร
เบง
ค่ะ
นะฮะเป็นที่ของ
เบง เบงเบง
เมียทหารก็จริงหรือเปล่าถึงไปเก็บค่าเซ้งที่อะไรพวกนี้นะครับทาง คุณสุพจน์เต็มยศยิ่งนะครับเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
ไม่อยาก ถมน้ำหนักตายไปแบบดี
และบำรุงรักษาลำตะคอง
ตายแล้วดีเลย
เพราะแถวนี้มีคลองส่งน้ำเราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะตกลงที่มันที่ใคร
ไม่ต้องไปยิงกับฉัน
เพราะชาวบ้านบอกไม่รู้เหมือนกันที่ใคร
แต่คนไม่ฉันจะ เลือก
รู้แต่ว่าที่ของ
ไม่สำหนัก
ก็ เห็นมาอยู่กันก็มาอยู่กันหมดเลย
ปล่อยสกิล
10 ครอบครัว ทางผอ.โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองนะครับบอกว่าทางโครงการเนี่ย
ตุย ตุยตุย
มองว่าพื้นที่
เอ้ากดแล้วเมื่อกี้เห็นไหมว่าบาเรียมันดูจะ
นะแต่ไม่ใช่ที่ของ ทางโครงการที่ว่าจะไปเก็บเงินเข้าโครงการไม่ใช่นะฮะ
โอ้ยแมปเป็นไรเอ่ยถามแมปเป็นไร แมป
เชื่อว่าไปเก็บเงินกันเอง
ใช้ดาบดำดีกว่า
นะไม่รู้ว่าใครมาเก็บกับใครอะไรยังไง
ดาบดำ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 
เหมือนกับ ที่คนนี้ออกไปคนนั้นเข้ามา
แมป แมป
แทนกันไปแทนกันมาไอ้คนที่มาหลังๆก็ไม่รู้หรอกที่ใคร
นี่ดาบดำวันนี้เราสุ่มได้นะ
รู้ว่าเขามาเก็บ เงินก็จ่ายเข้าไป
อันนี้เราก็สุ่มได้เหมือนกันอันนี้มีจากปัน
เราจะได้อยู่
อันนี้ได้จากโค้ด
ส่วนที่ดินตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นที่ดินกรณีพิพาทอยู่ระหว่างพื้นที่ของกรมชลประทานกับที่ธรณีสงฆ์นะฮะ
แต่เราไม่รู้นะ แต่เรารู้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูต่อไปว่าเขาจะเอายังไงกับชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้
ว้าว สเปรย์เขียว
ครอบครัว
สเปียดเขียว
ทีนี้ก็เลยเรื่องใหญ่ใจกันต่อเนื่องเลย
สุ่มดาบฟรีสักครั้ง
เดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
หลายเหตุการณ์รออยู่นะครับสักครู่กลับมาติดตามครับ
เอาไม่ได้ดาบทองจะได้โถส้วมมาก เราจะได้ดาบทอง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 ทอ
เป็นผู้หญิงต้องคิดบวก
งได้ดาบวีรบุรุษ
ยิ่งบวกยิ่งบูสต์ใช้เซ็ตจุฬาเฮิร์บ
ได้ดาบวีรบุรุษมา อันนี้ขอดู skill โอ้ยแค่ดาบกระจุกกระแจ๊กอะ
บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา บวกเพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอย
ฟันมันไม่ขาดหรอกแถมมันจะตายเพราะ
บวกเพื่อให้ฝ้าแดดดูจางลง
มันฟัน
บวกเพื่อบูสต์หน้าดูใสใน7
สมหน้า
วัน ยิ่งบวก
โอ้ยทุกคนเราเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ยิ่งบูสต์ ยิ่งดูดี จากจุฬาเฮิร์บพัฒนาการของลูกมีทุกวัน
น่าเบื่อ อยากมีคนคุย ไม่มีอะไรทำนอกจากถ่ายยูทูบ ตายไม่ตาย เมื่อไหร่จะมาถึงตาฉันสักทีโอ้เห็นระเบิดตัวหน้าต่อตา ตรงหน้าว่าคนอื่นมาตอนนี้ แกเจอฉันนี่
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งต่อไปแกเจอฉันนี่วันนี้เราก็เล่นยาวๆ20 นาที มาเห็นตอนเดียว ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมมันฟรีหนึ่งครั้งกับฟรีสอง อุ้ย
ใหม่นีเวียพรีเมียมปรับแหลง
ได้
10เท่าวงแขนให้กระจ่างใสเพิ่มเสน่ห์ด้วยกลิ่นหอมพรีเมียม
โถส้วมสาม ไปต่อไปต่อไปต่อทำไมพี่ได้ดาบเขียวอะดาบเขียวอยู่ตรงนั้นแท้ๆยำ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 มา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  มาลูกมาขี่ขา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 หมูเด้ง หมุนหมุนเงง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  มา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 อย่างนี้ โอ้ยคนคนนี้เป็นอะไรจังจริง สม มันแบบมันจะตายแน่เลยมันไม่ตายเพราะมันไม่บาเรีย เอ้ยชุดเกง
Plant-based วิตามินอี 100%อร่อยง่ายได้ทุกวัน
ตายหรือยัง มันค้างเนี่ยมันก็จะตาย
แนะนำขนาด 1 ลิตร
ตาย
มิชลิน ลงทุนสร้างนวัตกรรมรีไซเคิลพลาสติกเพื่อเปลี่ยนขยะเหลือใช้มาเป็นการผลิตยางรถยนต์ที่ยั่งยืน
อยากให้เธอเด็กคนนั้นตายมากเลยนะ ตาย
ในปีพ.ศ. 2500
เอ้าอะไรเครื่องค้างแป๊บนึงนะทุกคน
Nation for Life
แป๊บนึง ทุกคนเรากลับเร็วเกิด ต้องกลับเร็ว มันก็ไม่ค้างอ่ะนี่นะไม่ค้างอ่ะ
แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน
ได้เงินมาตั้ง1,500ไม่ดิได้เงินมาตั้ง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ขี้เกียจจะบวกเลขแล้ว
เวลาทำให้บางสิ่งทรงคุณค่าขึ้นมา เมื่อเราใส่ความตั้งใจลงไป ผลสำเร็จก็คือรอยยิ้มของผู้คน
7 7 2,750 2,750มั้ง บวกเลขด้วยเปล่า เอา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  โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อไม่มีอะไรทำโอ้ยเมื่อกี้มันจะค้างค้าง โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ ทุกคนในนี้มีคนไทย มีคน ไทย ไหม ค่ะ คนไทยไหมคะ อย่าไม่กับฉันอย่าไม่ กับฉัน ฉันกลัวไหม ไม่กลัว แต่ฉันกลัวตอนนี้ฉันกลัวมากเลย น่าเบื่อ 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 น่าเบื่อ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 
ความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า 36 ปี
มาดิมาดิ
ชีวิตเต็มความหมายภายใต้หลังคาคุณภาพ
โอ๊ย ค้างค้างค้างอย่าค้างอย่าค้าง
คุณภาพชีวิต ที่คุณเลือกได้หลังคาเมกะ BlueScope
ขออย่าค้าง
เติมแคลเซียมด้วยยันตีแคลเซียมวอเตอร์แคลเซียมมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงดื่มทุกวันยันตีแคลเซียมวอเตอร์
ไม่กลัว กลัวกลัว ผมน่ะ ผมน่ะ
ท้าพิสูจน์กันแดดยอดขายกว่า
สู้ต้องได้กัน
1 ล้านชิ้น ต้องนีเวียซันกันแดด CNE ด้วยพลังวิตามินซีเข้มข้น
โอ้ดีนะ ยังไม่ฉัน
ซึมไวพร้อม
โอ้ยค้าง
double lock วิตามิน ดีไซน์เข้าสู่
คือจะค้างไปนักหนาฮะ ตูมแปะ
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งแต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
แปะก็คือ ต่อนะ ต่อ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 ตุยต่อตุย
ถ้าอยากมีผมแห้งเสียแบบนี้ใช้ซันซิลครีเวอร์เซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราตินผมเสียน้อยลงถึง
อุ๊ย ยุงกัด
97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
โอ้ยเจ็บ
แต่ถ้าผมเสียหนักหาทรีทเมนต์มา
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ ไม่มีแรงหยิบดาบขึ้นมาเลย โอ้ยเจ็บ
ระบะประหยัด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป
ปุ๋ยเกล็ดพาลิเฟตปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
อ่ะ มาเดียว ไม่แค่จะหยุด
น้ำมันเครื่องพอโมลีจากสหรัฐอเมริกาเชื่อในพลังปกป้องของตัวจริง
หยุดแล้วไม่บอกฉัน
พริกไทยเสียงแท้ตราไร่
อันนี้เราดับหายอ่ะคอมอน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 
จาก คือสมกับรับสมัครตัวแทนแล้ววัน
ประตู ชงชงชงเปิดฟรีหนึ่งครั้ง อีก
คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของการยืมเงินแล้วก็ไม่คืนกันนะฮะทวงกันทางไลน์
ไปต่อไปต่อไปต่อไม่ได้ไง
สุดท้ายเนี่ยต่อว่าไปต่อว่ากันมากลายเป็นมาเจอกันแล้วก็มีการทำร้ายกันชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
นะ ไม่ต่อไม่ได้เยอะดาบเขียวไม่ใช่ดาบอันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาบไอ้เจ้าแปลกๆอยากได้ดาบอันนี้
ไล่ไปไล่มาเนี่ยเอ้าเขาเป็นแม่ผัวกับลูกสะใภ้กันนะ เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากได้ดาบอันนี้เมื่อกี้ก็โผล่ อันนี้มา วันนี้คุณก็โผล่อันนี้เสร็จแล้ว ใช้ดาบ1บีซอสดีกว่า ไอ้นี่น่าหมันไส้อะ น่าหมันไส้อยากเตะหน้า โอ้ยคัน คันจริงๆนะคันคัน เอ้า บาเรีย บาเรียช่วยช่วยช่วยหนูฉันตุ่ม นี่ บาเรียช่วยช่วยทุกคน ยกเว้น ปุย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ห้าวีรบุรุษ ห้าวีรบุรุษห้าวีรบุรุษจงเป็ดตาย
จะดูคู่ไหนก่อนดี
ไม่เป็ดตายอ่ะตุย
งงไปหมดละ
นี่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปบอก
ตุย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 
ไล่ไปไล่มาเนี่ย
มันอยู่ไหนวะบอลเนี่ยโอ๊ะ
เป็นฝั่งแม่ผัวกับลูกสะใภ้นะฮะ เจ้าหนี้กับลูกหนี้นะฮะแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ใครเป็นใครนะท่านผู้ชมฮะ บางคนถือเก้าอี้จะมาฟาดกันก็มีนี่
มันแค่เสี้ยว วินาที
อันนี้เขาแค่ขู่ใช่ไหม โอ้โหดูปุ๊บนี่ถีบลงไปกระชาก
1 วินาทีเท่ากับโลกหนึ่งหมุนไป5รอบ
อีกฝั่งเข้ามานี่เอาเก้าอี้
จริงหรือ
หัวอีก โอ้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่กล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะครับ
1วิ
บันทึกภาพไว้ได้นะฮะ
2วิ
คือฝั่งผู้ร้องเรียนเนี่ยเขาเป็นสองแม่ลูกนะซึ่งก็คือแม่ผัวกับลูกสะใภ้เหมือนกันคู่นี้นะฮะ
3 วิ 4วิ 5วิ 6วิ
คุณวัฒนาพันธ์นะฮะผมสั้นใส่เสื้อสีดำในคลิปนะฮะ
7 วิ 8วิ
นั่นที่อยู่คู่นั้นมารุมมาตุ้มอยู่
9วิ
นี่จิกแล้วลงไปคู่นั้นนะฮะ ตรง เสาไฟฟ้านะฮะอีกคนหนึ่งชื่อนางสมคิดอายุ66ปีเสื้อลาย อยู่ไหนก็ไม่รู้เสื้อลายไปไหนแล้วคุณเขียนมาสอน
ชุลมุนกันมากพี่อุ๋ย
แม่นู่นหรือเปล่านั่นยืนอยู่ที่เก้าอี้แดงจะฟาดนั่น วัฒนาพันธ์เนี่ยสมคิดนี่เขาเป็น แม่ผัวกับลูกสะใภ้
เออ
สมคิดคือแม่ผัวนะอายุ 66ลูกสะใภ้ก็คือวัฒนาพันธ์32นะฮะกำลังมีปากเสียงกับฝั่งคู่กรณีนะฮะเป็นผู้ชาย6 คนผู้หญิง2 คน
แล้วนี่คืออะไรมันระเบิด อ๋ออีก 44 นาที วันนี้เราเล่นแค่
แล้วในคลิปนี่นะฮะจะเห็น
25 นาที
ทาง คุณป้าสมคิดเนี่ยแกก็ยืนโต้เถียงกับผู้ชาย2 คน
30 วิ แถมอีก 30วิแล้วกัน
นะพร้อมกับคำถามที่ว่าไปด่าเธอทำไม
ทุกคนน่าจะเบื่อกันแล้วนะ
ก่อนที่ลูกสะใภ้คือวัฒนาพันธ์
เพราะว่าหวังหลิงของขังขิง
จะเดินเข้ามาเขาบอกให้ดูในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่า
โอ้ย
วัฒนา พันนี่มีมีดอยู่ในมือด้วย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
ผู้หญิงเสื้อดำๆผมสั้นนะฮะที่เราเขียนเจ้าหนี้เอาไว้สองคนเนี่ยนะ
ตั้งหน้า ปก กัน
นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เลยหยิบเก้าอี้เหล็กสีแดงมาเนี่ย
ถ่ายตอนนี้เลยกำลังชวนน้ำมุนคุณ
เงื้อมา ทำท่าแบบเหมือนจะฟาดใส่
โอ้ถ่ายรูปไปเรียบร้อยเลย
สุดท้ายมีการเตะอันนี้มาแล้วก็
อ่ะค้างอีก
ชุลมุนวุ่นวายนะครับคนอื่นก็มีทั้งจะห้ามมีทั้งเข้าไปอะไรด้วยนี่อีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ถ่ายรูปปุ๊บค้างปั๊บ
โอ้โห นี่ฮะสุดท้ายเนี่ย ก็
สมน้ำหน้า
มีทั้งช่วยกันแยกแล้วก็ช่วยกันรุมแล้วก็แยกย้ายกันไป
เดี๋ยวปอนมาก็ลดตุง
นี่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
สมน้ำหน้า
แม่ เหตุการณ์นี้นะฮะทำให้ทางวาสนาพันธ์เนี่ยเธอไปแจ้งความที่สภ.
ไปนี่ สมน้ำหน้าตามคนอื่นเป็นนัก
บางบัวทอง บอกว่าเธอกับ
ตุ่ม
พระสมคิดที่เป็นแม่สามีเธอบาดเจ็บนะฮะแล้วก็แจ้งความอีกฝั่งหนึ่งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยเพราะว่าด่าทอเธอทางไลน์ด้วยคำหยาบคาย
ตุ่ม ตุ่มตุ่ม ตุ่มจริงๆด้วย
โดยอ้างว่าหนึ่งในคู่กรณีเนี่ย
น่าเบื่อ จังเลยน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ
เขาอ้างตัวว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับการสภ.
น่าเบื่อจ้ะ
บางบัวทอง ก็เลยต้องเอาคลิปมาขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เงียบ เงียบทันทีเมื่อเห็นคนตาย
นี่อันนี้ บาดแผลร่องรอยของวัฒนา
เล่นเกมอะไร
ตอนหน้า
พันธ์
คุยกับใคร
ตาตาย
เธอบอกเธอกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอีกฝั่งเขาบอกเขา
YouTube
ยูทูบ
เป็น
ดูหรืออัด
ลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับการสภ.บางบัวทอง
อัด
ทางคุณวัฒนาพันธ์บอกว่าเมื่อ3 เดือนก่อนนะฮะผู้ชาย2 คนในกลุ่มนั้นนะฝั่งคู่กรณีเนี่ย
เล่นกันต่อเล่นกันต่อ
มายืมเงิน
โอ้ ย
เธอก็ให้ไป
ไม่ค่อยสบายใจเลย
นะ คนละ 5,000 บาทรวมเป็น 10,000 บาท
เมื่อไหร่สองคนนี้มันจะหักขาละข้างหนึ่ง
ตกลงกันว่าให้หักค่าดอกเบี้ย
ในที่สุดก็หักข้างแล้ว
คนละ 600 เท่ากับว่าได้ไปคนละ
ฉันยังไม่จนฉัน
4,400 จากนั้นก็ให้ผ่อนคืนวันละ 100 บาท
กับใคร ให้คนนี้เขาตายไปเองฉัน
ตรงเวลาวันแรกวันเดียว 100จากนั้นก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างแล้วมาขอใหม่ขอผ่อนเป็นแบบจากวันละ100เนี่ยขอผ่อนเป็นอาทิตย์ละ500ก็ไม่ส่งอีกนะฮะก็ต้องไปทวง
เกลียด เมื่อกี้ค้างนะ น่าเบื่อ
พอไปทวงถามเนี่ย
น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ
กลับส่งไลน์มาด่าแม่สามีเธอแบบหยาบคายทั้งที่คนที่ให้ยืมเงินเนี่ยคือตัวเธอ
เมื่อไหร่ฉัน จะ นะ
แต่แม่สามีเนี่ยเสื้อลายๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องด้วย
เย้
พอไปทวงถามนะวันนั้นเนี่ย
มันไม่ค้างอีกแล้ว
แม่สามีเธอเนี่ยถูกผลักนะฮะจนล้มเธอก็เลยต้องไปหยิบมีดมาเพื่อป้องกันตัวแล้วเหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายถูกรุมเป็นไปตามคลิป
โอ้ยอย่าบัง
นี่เธอบอกเธอมีไลน์หลักฐานที่ถูกด่า
โอเคได้รูปอีกรูป
ถ้าไม่คืนอาทิตย์หน้าก็คืออาทิตย์หน้าผมจะไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้วนะก็เดือดเลยค่ะเขาก็แบบด่ามาเต็มกัน
หนึ่งแล้วโอ้ย เป็นอะไรไม่รู้ถ่ายรูปชอบค้างอะ
เป็นปึกเลยค่ะพอถือออกไปใช่ไหมคะแม่ยืนอยู่ตรงนั้นแม่ก็อยู่ตรงนั้น
ตุ้ม ฉันเก่ง
เสร็จเขาก็ปาดมือมาหาแม่หนูเลยแล้วเสร็จทีเนี้ยหนูอ่ะด้วยสัญชาตญาณก็มีดอยู่ในมือตอนนี้ก็คว้าไปปึ๊บมันก็เลยฟันไปโดนแขนเขา
เลยฉันได้วินมาตั้งหนึ่งวินเลย อีก ฮะ อีกตั้งสองครั้งกว่าจะได้เงิน
หนูพูดตรงๆนะถ้าหนูจะทำร้ายเขาจริงๆ
65 บาท 5 บาทก็มีค่านะ เมื่อกี้กด skill แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะถ้ามันมีปั๊บปั๊บปั๊บกันนะ
อ้าวทีนี้ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปั๊บปั๊บ
ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนี่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาก็ต้องขอความเห็นใจให้ฝั่งเขาด้วยนะนี่
ตามตบตา
เขาบอกฝั่งเขาก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บ
ทุกค
นะคือรัฐพลอายุ24ปีนะครับแล้วก็
น
อีกคนหนึ่งคือชานนท์อายุ21ปี นี่แล้วผู้หญิงอีกคนนึงนี่ เจ็บนะฮะ โดนฟันเข้าไปเหมือนกัน เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาออกไปตั้งโต๊ะขายข้าวกล่องกัน
น่าเบื่อ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย จะตาย จะตายอยาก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 ตาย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 
แล้วสองแม่ลูกคู่นั้นเนี่ย มาทวงหนี้ ก็วิ่งไปบอกคนในบ้านทีนี้มันก็ต่างฝ่ายต่างก็มีปากเสียงกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างทำร้ายกัน
ไม่วันจะมาหาเราสักที อีก
คุณรัฐพลบอกผมก็พยายามขอร้องว่าอย่าไป
เห็นไหมมาปุ๊บตายปั๊บ มาปุ๊บตายปั๊บ
มีเรื่องอะไรกันเลยอยู่ดีๆชานนท์เนี่ยถูกฟันเข้าแขนข้างซ้ายจนเอ็นขาด
อีกประมาณ3 นาท
ทั้งที่ชานนท์ไม่รู้เรื่องด้วยแค่ไปขายข้าว
ี 30 วิ
นะฮะ
นาที
ขณะเดียวกันอีกคนนึงฮะที่เจ็บก็คืออลิตาอายุ 36ปีคนนี้ก็ถูกฟันเข้าไปไม่รู้โดนอะไรนะเป็นของมีคมเป็นแผลที่สะโพกขวาเนี่ยไปเย็บเนี่ย7เข็ม
เวลาเล่นก็อีก 12 นาที แต่ฉันต้องผ่านไปแค่ 3 นาทีถึงฉันจะ ปิด คลิปไปได้ ฉันจะทำอะไร นะ ฉันจะทำอะไรลืม เริ่มไปหมดอ๋อสมดาบสม
เขา
ฉัน ชมพู ได้ดาบที่กำลังคนตนมา อยากได้ดาบกำลังตน ขอดาบทองได้ไหม แตงโมขยุ่มหนังฮาอุ๊ยไม่ใช่อุ๊ยลืมไปกดตรงนี้ ดาบทองดาบทองดาบทอง
ฝั่งรัชพลก็บอกผมก็ต้องขอความเห็นใจด้วย
ดาบทอง ไม่มีดาบทองอยู่ไหน
นะแล้วฝั่งนี้เขาบอกเขาก็ไปแจ้งความที่สภ.
อยากได้ดาบทอง
บางบัวทองเหมือนกัน ให้ดำเนินคดีกับสองแม่ลูกในข้อหาพยายามฆ่า
ดาบทองดาบทองดาบทองโหได้กระดูกกระหลงกองติ๋งมา
นี่นะบอกไปแจ้งความมาแล้วนะครับเอาคุณเนติชาวนะฮะผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปตามอีกสัก
ได้แค่กระดูกตรงตรงติ่งติ่งกระลิ่งติ่งตัง
วันนึงนะฮะเพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะฮะ ก็ได้เจอกับพ่อของฝั่ง คู่กรณีที่บาดเจ็บนะฮะ
ปุ่ง
เขาก็บอกว่าเขาต้องขอความเป็นธรรมให้กับฝั่งเขาด้วยนะครับ
น่าเบื่อ
ที่มองว่าฝั่งเขาไปรุมทำร้ายเนี่ยขอยืนยันว่าไม่ได้รุมแล้วไม่ได้ใช้อาวุธด้วยแต่อีกฝั่งนึงนั่นแหละมีอาวุธ
ไม่เยี่ยมตรงนี้
ก็คือมีด แล้วเช้าวันนี้โดยตอนเช้าเมื่อวานนี้นะ
เกือบไปแล้ว
เขาได้ออกไปขายของกันนะฮะแต่ฝั่งคู่กรณีที่มาเนี่ยเป็นแม่กับลูกสะใภ้นะฮะแม่สามีกับลูกสะใภ้เข้ามาหา
ค้าง มันค้างทำไมชอบค้าง จัง
บอกว่าลุงเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะ
บอลมาเยอะๆหน่อยบอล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 
ก็เลยบอกไปว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ จากนั้นคู่กรณีทั้งสองคนก็คว้าคอเสื้อลูกชายที่อยู่แถวนั้น ที่ไม่รู้เรื่องหนี้สินอะไรด้วยเลยเนี่ย
นั่นก็คือคนที่ฉัน
แล้วก็มีการแทงการฟันกันจนบาดเจ็บไปหมด
ไป ตรงตรงกับทั้งโอ้ยค้างค้างค้าง
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย มาช่วยดำเนินคดีตามกฎหมายนะเพราะว่าลูกชายเขาเนี่ยบาดเจ็บหนัก
ทำไมแมป ชอบค้างกันจริงๆ
ถูกฟันจนแบบเอ็นแขนขาดนะครับ ส่วนเรื่องเงินที่ยืมกันมาเนี่ย คุณ มี
สมน้ำตา
ณัฐพงศ์เนี่ยบอกว่าเป็นลูกสะใภ้ของคุณณัฐพงศ์ที่ไปยืมฝั่งนั้น
สมน้ำตา สมน้ำตา
แล้วยังไม่ได้ใช้ยังใช้ไม่หมดนะฮะ
นำดูเอฟเฟกต์เลย
ความจริงคิดว่าเขาเคลียร์ไปแล้วแต่เขาบุกมาทวงกันเนี่ยมาทวงกับเอามาโดนฝั่งลูกชายของเขาซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย
แต่เด็กเขาไม่รู้เรื่องไงครับเด็กเขาไม่รู้เรื่องคนฟันเขาไม่รู้เรื่อง จะไปถามเขาจะมากระชากคอเสื้อเขาบอกไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวไปตามให้ แล้วเขาก็เดินข้ามฟากมาพอข้ามฟากมาเสร็จปุ๊บหันหลังเรียกเขาก็มีฟันเลยครับแต่ดูตามคลิปนะครับแล้วก็ดึงพวกผมขโยงไปทีนี้คือเพื่อไปช่วยน้อง ตามนั้นเลยครับทีนี้ตามนั้นเลยแต่ถ้าหาว่าผมรุมนะครับวายเลยครับถ้าผมรุมไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นหรอกครับ
สองคนสุดท้าย
เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งก็ไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองทั้งคู่เลยนะฮะ
เพราะว่าให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน เรื่องนี้ก็ข้อมูลยังไม่ตรงกันเหมือนกันค่ะระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะคะเรื่องนี้เริ่มต้นจากที่ลูกจ้างมาขอความช่วยเหลือลูกจ้างบอกว่าถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายแบบหลายอย่างมากพี่อุ๋ยจนเกือบจะพิการนะคะ
เดะ ฉัน จะปา ฏิหาริย์
แล้วก็นายจ้างก็อ้างว่าสนิทกับตำรวจผู้ใหญ่ขู่สารพัดสารเพจนลูกจ้างเนี่ยต้องหนีออกมาเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
ปาฏิหาริย์ ได้แค่กระดูกกลองลงติงเอง แค่กระดูกตรงลงตรงติง มันจะหมุน
ตรงนี้นะ มีตรงนี้แล้วมีตรงไหนอีก
โอเคเฮ้ยกันอีกสักตานะ
ตรงนี้หนูไปโดนอะไร
จริงๆไม่ได้เกินเวลาที่เราต้องเลิกคลิป
โดนเขาตี เขาอะไรตี
แต่เราก็แถมนะแถม
ไม่เป็นไรเขาอะไรตีหนู
คือ เกลียด
หนูตายไปไม่มีใครช่วยนะ
ก็คือมันเดี๋ยวมันจะ
เขาตีขนาดนี้เขากะให้หนูตายเลยนะ
คลิปจะจบไป จริงๆมันก็ไม่ไหวหรอก
นี่เป็นคลิปที่ลูกจ้างให้ดูบาดแผลนะคะแผลเต็มตัวเลยอะค่ะที่ศีรษะเลือดออกด้วยเธอปีนหลังคาหนีออกมา
โอ้ยค้างอ่ะ ค้างอ่ะ
เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วนายจ้างทำร้ายเธอก็กลัวตัวสั่นบอกไม่กล้าแจ้งความเพราะว่านายจ้างเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยอ้างว่าสนิทกับตำรวจในพื้นที่เนี่ยเขาโชว์บาดแผลให้ดูแบบนี้
เด เบะ เบะ
คือเพจสายไหมต้องรอดออกมาให้ข้อมูลแล้วก็มาช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะ
เปลี่ยนสายมัน
ให้ข้อมูลบอกว่าคือลูกจ้างเนี่ย
เมื่อไหร่ปนจะมาหาฉันสักทีนะ
ถูกเจ้าของร้านอาหารทำร้ายร่างกายเป็นปี
เมื่อกี้เห็นอะไรติดอยู่นะฮะ
คุณผู้ชมดูตามภาพนี้นะคะ คือโดนสาดน้ำร้อนใส่ โดนสั่งให้แลบลิ้นจุดแก๊สกระป๋องเผาปาก เอาสายไฟรัดคอ จนสลบ พอสลบไปแล้ว
เอ้า วันยังไม่ถึงตัวเลย
เตะให้ฟื้น
เน็ตค้างเน็ตค้าง
แล้วรัดคอซ้ำ เกือบพิการนะคะเกือบไม่รอด
โทษค่ะ โทษค่ะ
เนี่ยมีจุดไฟเผาตามตัว
ทุกคนถ้าเห็นมันค้างก็ขอโทษนะ
เอามีดฟันเข้าปากฟันเข้าตามร่างกาย
ก็คือ เน็ตค้าง
จุดแก๊สกระป๋องเผาที่อวัยวะเพศของลูกจ้างด้วย
จริงๆโอเค ขอดาบทอง
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดตอนนี้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้ อีก โอเคแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบา
พาลูกจ้างผู้เสียหายไปพบกับบิ๊กโจ๊กค่ะ
ย
ตัวลูกจ้างมิ้วขอใช้เป็นนามสมมุติ